สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ นั่นเอง ซึ่งก็กลับมาแล้วนะครับ กับ skin ที่ชื่อว่าผู้กลับมาของคุณช่างเครื่องกลนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 น้องแม็กจะทำอะไรทำอะไรหยุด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 เอ้ย จะฆ่าคนอื่นแล้วเหรอ โอ้โห โอเค ช่างมันเถอะครับ ก็เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า skin เนี้ยเวลาลงสนามจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลย เอาละครับ โหลดกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ map ความทรงจำของลีโอ เอาตรงนะครับ skin เนี้ยไม่ตรงปกครับ ไม่ใช่อะไร สวยแบบสวยเกินปกครับฮัลโหล ปก ปกยังไม่สวยเลย พอมาเล่นจริง เอ้าทำไมมันสวย งงเหมือนกันทุกคน อันดับแรกเดี๋ยวเราเอาจ่อยไปแอบไว้ตรงนั้นก่อน ตรงนี้ตรงกลาง เอาคนมาปั่นดีกว่า จ่อยให้ไปปั่นตรงริมๆ เดี๋ยวโดน hunter ตี อ่ะ อันดับแรก อ่ะ ปั่นได้ยังเนี่ย เอายังเหรอ เอาไม่เป็นไร อ่ะ ปั่นปั่นปั่น ปั่นเครื่องตัวเองไปก่อนทุกคน เครื่องจ่อยเดี๋ยวทีหลัง อืม แล้วเมื่อไหร่จะได้ปั่นเนี่ยโหล <laughs> คือตั้งแต่ เอ้า อะไรเนี่ย นักบทหญิงแผลแรกเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย เร็วเกินเนี่ย อ้าว อ่ะ ไม่ใช่แค่แผลแรกเร็ว ล้มเร็วอีกต่างหาก ตายแล้ว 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 อ้าว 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 ปั่นแตก เอาขอโทษ เออ ก็ขอโทษใคร <laughs> จะมาควบคุมจ่อยนะทุกคนก็เลยปั่นแตก คือตั้งแต่ที่ปุ่มใหม่เข้ามาเนี่ย โอ้โห แบบ <laughs> มันปรับยากอ่ะ มันดูยุ่งยากขึ้นนะ ถ้าใครไม่ได้ปรับปุ่มปลาผีเสื้อเป็น spacebar มาก่อน เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ยังพูดไม่จบเลย คุณพี่กาเทียรีบมาจังเลย โอเค โอเค เอ้ย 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 คือมันปรับผีเสื้อเป็น spacebar ไม่ได้แล้วนะทุกคน แบบทั้งข้ามหน้าต่างทั้งผีเสื้อไม่ได้แล้วนะ อืม เมื่อกี้เหมือนเห็นว่าทั้งคุณบัววิมแล้วก็คุณหมอเนี่ยจะไปช่วยทั้งทั้งคู่ แต่ว่าเห็นว่าคุณหมอเขาไปเร็วกว่านะทุกคน ก็เลยให้คุณบัววิมหลีกออกมาปั่นก่อน ทั้งที่ปั่นช้าตอนนี้เพื่อนนั่งเก้าอี้ ไปคุณบัววิม มันเป็นรอบของคุณแล้วที่คุณจะต้องไปช่วย เออ นั่นแหละวิ่งไป เออ โอเค ถ้าใครดูคลิปโรบอกก็จะรู้จักคุณบัววิมนะครับ โอเค เดี๋ยวหมอนี่เขาจะช่วยไหมเนี่ย ไม่รู้ทุกคน ปั่นไปก่อนเราอะ อันดับแรกเนี่ย เราต้องพยายามเอาเครื่องเราไม่ก็เครื่องจ่อยให้เสร็จ เพราะตอนนี้ไม่ได้สักเครื่องเลย โอ้โห โชคดีนะเนี่ย ที่เป็น mechanic ไม่งั้นเราก็แบบเครื่องมันจะช้ามาก ตอนนี้เราปั่นสองเครื่องพร้อมกัน เฮ้ย เราลืมคุมจ่อยปะเนี่ย น่าจะลืมนะ โอเค ไม่เป็นไร เอาเครื่องนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูจ่อย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อน สู้ๆ นะผู้หญิงต้องรอดให้ได้ โอเค รอดปะเนี่ย น่าจะรอดนะ ที่รู้ๆก็คือปั่นเครื่องสักเครื่องให้เสร็จก่อน โอเค เสร็จเรียบร้อยอ่ะทำไมช้าจังเลย อ๋อเพื่อนเจ็บ <laughs> เพื่อนอย่าไปเจ็บกันหลายคนเดียวเฮ้ยมันปั่นช้าเพื่อน เฮ้ยคุณโบวิมหิวเปล่าหิวเปล่า หิวเปล่า อ่ะมาแล้วโอเค มาหิวค้างไว้ทุกคน ฟังจากเสียง อ้าว น้องผู้หญิงคอว้ามา เออ นั่นแหละ สวย น้องผู้หญิงรอดแล้ว ตอนนี้หมอโดนแทน ก็คงต้องปล่อยหมอตายแหละ ไม่มีใครมีไทยอ่ะ อ่ะ ปันปันปัน เดี๋ยวเราให้คุณบัววิมไปซ้ำเครื่องเขาก่อนนะ รู้สึกว่าจะอยู่ในบ้านเล็ก แต่ตอนนี้เราต้อง อ้าว จอยทำแตกอีก โอ้ อะไรเนี่ย แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราต้อง group up กันก่อน ซึ่งหมอ ปล่อยเขาตุยเหอะ เอาตรงหมออ่ะ โอเค เราปั่นเครื่องนี้ เอาไอ้เพื่อน เอามาทำไมเนี่ย เอาอะไรเนี่ย โอ้โห แย่งเครื่องเราปั่นอีกต่างหาก เอ้ย ทำอะไรจอย เฮ้ย เฮ้ย เขาปักเกรฟยานมา แล้วเขาจะมาปะเนี่ย เฮ้ย เขาน่าจะมานะ เพราะหมอมันจะตายอยู่แล้วอะ เราเราหลีกก่อน เออ เอาจอยไปล่อ hunter ดีไหม เหลือขีดแค่ไม่เท่าไหร่เอง โอเค ไปไปไปล่อ hunter ล่อ hunter อย่าทำเพื่อนเรา ถ้าจะทำนี่มาทำจอยเรานี่ กระเทีย อยู่ปะเนี่ย ตามอยู่ปะเนี่ย โอ้โห ตามไม่ตามก็แย่แล้ว ไปกะ ไปแล้ว ไปแล้ว อย่ามายุ่งกับผม เอาเขาบิงยัด อัดสวย บิงกระจอยไปแล้วงั้นไม่มีบิงกับเพื่อนเรา เอาเพื่อน โอ้โห แย่งเครื่องตัวปั่นปั่นไปก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้ เฮ้ย ครบสามเครื่องพอดีนะเนี่ย เฮ้ย ครบสามเครื่องเนี่ย โอ้ เครื่องนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วด้วย สวย เหลืออีกสองเครื่อง มาคุณโบวิมมาปั่นกับเรา มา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 ปั่นตรงนี้เหอะ มา ตามมาตามมา หน้าบทหญิงเขาโดนไล่ปะ ไม่รู้เหมือนกัน ที่รู้ก็คือเราปั่น ปั่นแบบสบายกายสบายใจ เร็ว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  ต้องเร่ง เรื่องนี้ต้องเร่งที่สุด ทำไมเครื่องนักบทหญิงมันไม่เสร็จสักที อ๋อ โดนไล่อยู่ โอ้โห ก็ว่า โอเค ไม่เป็นไรทุกคน เราปั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซ้ำเครื่องของนักบทหญิงข้างหน้าโน่น คุณบัววิ่งมาไปรอประตูเลย ไปรอประตู ประตูพระจันทร์น่ะ โอเค เดี๋ยวเราเอาสปินนะทุกคน เอ้า นักบทหญิงล้มไปแล้ว โห จุดเครื่องไม่ทัน เสียดายเลย นักบทหญิงเฟสสุดท้ายแล้วทุกคน ตุยละ แต่ตอนนี้เครื่องนี้กำลังจะเสร็จ เพื่อนรอเปิดประตู รอเปิดประตู รอเปิดประตูเลยเพื่อน กด skill check ไป กด skill check ไป ยังไง ยังไง เพื่อนเปิดประตูเร็วเพื่อน hunter มันเห็นเงาแล้วเปล่าก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าเราจะรีบวิ่งไปประตูให้เร็วที่สุดเพื่อน เออ เออ ตานี้มีแววแพ้แล้วก็ทรงแพ้ทรงเสมอมากเลย เออ โอ้ my god คือเอาตรงนะ นักบวชหญิงรอดมาได้คือปาฏิหาริย์แต่ว่า อ้าว ประตูเปิดเสร็จแล้ว รอดมาได้อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ก็จริง แต่มันไม่รอดแล้ว โอ้โห skin นี้สวยเกิน สวยเกินปก โอเค ในเมื่อมันขนาดนี้ เราหนีไปกันเถอะ โอเคทุกคน ตาเนี้ยมันสั้นไปทุกคน ยังมีอีกนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตาที่สองกันเลย let's go อ่าโหลดกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับตาที่สองใน map ไชน่าทาวน์นะครับ โอ้โห เครื่องแรกเราปั่นตรงไหนดีเนี่ย อ่ะเอาจอยปั่นตรงกลางแล้วกัน ไม่อยากโดนไล่อ่ะวันเนี้ย โอเค ไป ปั่นไป เฮ้ย เอ๊ะทำไมหัวใจมันเต้นทำไมหัวใจมันเต้น เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เอาจอยปั่นแตกอีก เฮ้ย มันมาแน่ๆเออเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรผ่านสิบล้อเหรออ้าวเอา undead อ้าว เฮ้ย อย่าทำจอย อย่าทำจอย อ่ะ อ่ะ อ้าว อ้าว เขาไปรับคนข้างหน้าแทนเหรอ อ้าว อย่าว่าแต่คนดูก็งงเลยทุกคน คนพากย์ก็งง คนเล่นก็งงเนี่ย งงมากจู่ๆผ่านจอยไปเฉย งง อันนี้งง อันนี้งงจริง แล้วเมื่อกี้สิบล้อผ่านหน้าเราอะ undead อะมาผ่านหน้าเราตรงประตูตรงนั้นอะหน้าเก้าอี้ ยังงงเลยทุกคน โอ้โห อะไรเนี่ย อันดับแรกเลย ปั่น ตอนนี้แผลแรกมันเร็วมากๆทุกคน เราต้องรีบปั่น ปั่นแบบปั่นเลย เออ นั่นแหละ ปั่นไป ปั่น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 โห ตอนนี้แบตเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง เอาไงดีเนี่ย โอ้โห จังหวะนี้เรากด skill check ไป เอาเอาเมื่อกี้ เมื่อกี้เราควบคุม bot ทันแล้วเปล่า อ้าว แล้วไปไล่คนบัววิมอีก โอ้โห เออ นั่นแหละ นั่นแหละ คือได้ข่าว อ่า ได้ข่าวว่า เออหลังไมค์นะครับ นักแต่งเพลงเนี่ยลากไปหาสาวน้อย คุณบัววิมก็เลยจัดการสิ่งซะเลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร นั่น นั่นเป็นเรื่องของเขานะครับ เรื่องของเราตอนนี้หน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือการปั่น โอเค อันดับแรกเราปั่นก่อน warp ได้เปล่า warp ได้เปล่าคุณบัววิม warp ได้รีบ warp มาจะได้ฮิวให้ โอ้โห เอาจอยไปฮิวเพื่อนดีกว่า ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราช่วยเองเพื่อน เราช่วยเอง เฮ้ยเฮ้ยมี มีคนมาช่วยใช่ปะเมื่อกี้มันเห็น โอเค เราไปปั่นต่อดีกว่า <laughs> ไม่ใช่หน้าที่เราทุกคน เราปั่นดีกว่าทุกคน อันดับแรกเนี่ยเครื่องก่อน เพราะว่าตอนนี้กลัวว่าจะจุดไม่ทัน อ้าวว้ามาแล้วเหรอ โอเค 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 เอาสิงทำไม <laughs> สิงทำไมฮัลโหล คุณบูวิมลงมาก่อน คุณบูวิมลงมา ก็จะไม่ฮิวเหรอ เออ นั่นแหละ เออเออเอาเอาเอาลงเอาออกมาสิครับ เออเออนั่นแหละ นั่นแหละ อยู่นิ่งๆนะ อยู่นิ่งๆนะ อ้าว จอยเครื่องแตก อ้าว อ่ะกดผิดตุ่ม <laughs> จะกด E ได้ไปกด Q <laughs> อ้าว จอย จอยอย่าทำเครื่องแตกนะจอย เออ นั่นแหละ ไปฮิวไปฮิวไป ยื้อ phase ยื้อ phase ยื้อ phase โอเค นั่นแหละ คือข้อเสียของ undead นะ ก็คือว่า phase มันจะนานมากนะ คือเมื่อกี้กดผิดตุ่มอีกแล้ว จะกด E ไปกด Q อีกแล้วงง โอเค ช่างมันเถอะอันดับแรกเราปั่นเครื่องนั้นให้เสร็จก่อน คุณบัววิมต้องไปหาปั่นที่อื่นแล้วล่ะ เออ นั่นแหละ อ้าวทำเครื่องแตก โอเค เอา เอาจอยมันไปทำอะไรดีเนี่ย เอาจอยไปบล็อกเพื่อนละกัน ไหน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 ก็ไหนไหนละ อย่าตีเพื่อนเรา มาตีเราแทนนี่ อะ อะ อย่างน้อยเราสร้างประโยชน์ให้กับทีมก็ได้ อะ อะ ช่วยฮิว อะ ไป อะ ฮิวไป ฮิวยาวๆไป ส่วนละปั่น อ้าวเขาตีจอยเราไปแล้วอะ อ้าว จอยเราหมดเลยทีนี้ อ่า คุณโบวิมน่าจะต้องหาเครื่องอื่นปั่นแล้วล่ะ ไม่รู้ว่านาอีบะเขาจะช่วยนักแต่งเพลงทันหรือเปล่า แต่ประเด็นก็คือตอนนี้เราต้องรีบปั่น เพราะว่าเดี๋ยวตายกันหมด <laughs> ตายกันหมดไม่ใช่เรื่องดีแน่ เราต้องรีบปั่น โอ้เพื่อนอย่าเจ็บกันเยอะดิเพื่อน เจ็บกันเยอะแล้วปั่นช้า อ่ะโอ้โห แล้วคุณโบวิมโดนไล่ที่ชั้นสองนั่นน่ะ โดนไล่ที่ชั้นสองนั่นน่ะ จะรอดไหมนั่นน่ะ โอ้โห เรียบร้อย ดูก็รู้ว่ารอดหรือไม่รอด <laughs> เพื่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวิ่งไปช่วยเอง สองคนนั้นก็ group up กันไปก่อนละกัน ส่วนเดี๋ยวเราจะไปช่วยคุณโบวิม เอ่อ เดี๋ยวต้องให้คุณโบวิมเขา cover ไปก่อนนะ เดี๋ยวคงจะต้องแอบแถวๆนั้นก่อน เพราะว่าคุณอันเดน่าจะเฝ้า สองคนนั้นเขา group up กันอยู่ปะนั่นอะแต่ช่างมันเถอะไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราตอนนี้ก็คือช่วยคุณบัววิมให้ได้เร็วที่สุด เร็วเลย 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 เสียงหัวใจ มันเฝ้าจริงด้วยอะ มันเฝ้า โอเค เราต้องกบรอยเท้าก่อน กบรอยเท้า คานคาน เออ นั่นแหละ มันจะได้ไม่เห็น โอ้โห มันง้างรอจะฟาดแล้วนั่นน่ะ มันง้างรอจะซ้ำแล้วนั่นน่ะ โอ้โห ตามจองล้างจองผลาญอะไรกันขนาดนั้น กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว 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 โอเค แปดสิบ แปดสิบ โอเค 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 โคบไว้เพื่อน โคบไว้ ใจแข็งไว้ ใจแข็งไว้ เรามาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว อาฮิวเรียบร้อย สาวน้อยน่าจะยังสิงไม่ได้นะ เอ่อ อืม เขาจะไล่สาวน้อยต่อใช่ปะ นั่นไง ไล่สาวน้อยต่อจริงด้วย อย่าทำ อย่าทำเพื่อนเรา อย่าทำน้องเราด้วย อย่านะ หยุดเลย เดี๋ยวเราพับไม้เองเพื่อน เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเราพับเอง เราพับเอง ดักไม้ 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 อ้าว โอ้โห เกือบโดน <laughs> ว่าวกันหมด อ้าว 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 จะทำอะไรครับเนี่ย จะทำอะไรครับเนี่ย มาไล่ผมดิ มาไล่ผมดิ มา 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 ไม่ไปไล่น้องเราพอ มา อ้าว หายกันหมดเลย <laughs> เอานาอีฟ นาอีฟมาจากไหน อ้าว อ้าว อยู่ดีก็ยอมแพ้ งง เอาอะไรเนี่ย หนูไม่น่ายอมแพ้เลย โห ถ้าหนูไม่ยอมแพ้อาจจะเก็บได้สักหนึ่งถึงสองคนนะเนี่ย โอเค แต่ก็ช่างมันเถอะ อ่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับช่างเครื่องกลใน skin ผู้กลับมา ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ